ต้องการที่จะเป็นการผ่าตัดแล้วได้เป็นแผลเล็กที่สุด คุณหมอก็เลยมีการใช้เทคนิคในเรื่องของการผ่าตัด ค่ะสวัสดีค่ะวาสนาจันทเวชนะคะว่านค่ะ อันนี้คือกลับมา follow case กับคุณหมอชัชวาลครบหนึ่งปี อันนี้เป็นการผ่าตัดหน้าอกค่ะ เป็นการผ่าตัดออก ก็ในเรื่องของการผ่าตัดแผลค่อนข้างที่จะเข้าที่ แล้วก็ตัวรอยแผลเป็นเล็กมาก คือแทบจะมองไม่ออกว่าเรามีการผ่าตัดมา แต่ก็ด้วยความที่ว่า ครั้งแรกที่คุยกับคุณหมอในเรื่องของการผ่าตัดอะค่ะ จริงๆ ด้วยตัวว่านเองเป็นคนหน้าอกใหญ่ แล้วก็เนื้อหน้าอกค่อนข้างเยอะ การผ่าตัด ที่จะสมบูรณ์แบบคือต้องเป็นแผลใหญ่เท่านั้น แต่ด้วยตัวว่านเองไม่ไม่ไม่อยากจะได้แผลใหญ่อะค่ะ ก็เลยมีการคุยกับคุณหมอว่าต้องการที่จะเป็นการผ่าตัดแล้วได้เป็นแผลเล็กที่สุด คุณหมอก็เลยมีการใช้เทคนิคในเรื่องของการผ่าตัดใต้ราวนม ซึ่งจะเป็นแผลเล็กมาก แต่ว่าโดยรวมแล้วคือแผลเป็นโอเคทั้งหมด คือในเรื่องของการผ่าตัดครั้งแรกคือจะมีแค่เจ็บตอนที่ใส่เครื่องแค่นั้นเองจริงๆนะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะคะฟื้นขึ้นมา มีอาการแค่เมายาสลบแค่นั้นเอง ส่วนในเรื่องของแผลในการผ่าตัดไม่มีอาการเลย ว่านจำได้ว่ารู้สึกว่าว่านจะผ่าช่วงบ่าย ก็คือหลังจากที่แบบว่าออกจากห้องผ่าตัดสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นที่ว่านรู้สึกตัวขึ้นมาก็ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งได้นะ ไม่เกินนี้ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลนะคะของพี่ๆนะคะ หรือของตัวคุณหมอเองมีการมาเช็คอาการ มาเช็คว่าอ่าว่านตลอดว่าเป็นยังไงมีการเจ็บแผลไหมก็คือดูแลดีมาก พอเช้าของวันรุ่งขึ้น ก็ถือสายเดิน <laughs> เดินรอบตึกเลยทีเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีได้มันไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรเลยหลายๆที่ที่ว่านเคยมีการศึกษาก่อนที่จะทำเรื่องของการผ่าตัดตรงเนี้ยว่านยังเห็นของอ่าของคนอื่นเนี่ยนอนโรงพยาบาลอยู่นะ ไม่สามารถขยับตัวไม่สามารถที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้แต่ของว่านนี่คือว่านสามารถลุกเดินไปไหนมาไหนได้สบาย อ่าไม่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแผลเล็ก แล้วก็ตอนที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ย ในเรื่องของแผลอะไรพวกเนี้ยคือมันสมานเร็วมาก เพราะด้วยตัวแผลมันเล็กอะค่ะ เราไม่ต้องทำความสะอาดอะไรก็คือ กินยาแก้อักเสบ ยาที่คุณหมอให้มานะคะ จนครบแค่นั้นเอง